Fortuner ครับผม ไม่ไม่ใช่น้องกาวรถนะครับคนฮะรถครับไม่ใช่คนครับ ก็มาดูล้อ Fortuner ตัวตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงครับ แต่ว่าก็ยังมีความสง่างาม แล้วก็ตรงรุ่นตรงสเปคของเขานะฮะขับดีด้วยนะครับ พร้อมยางใหม่นี่เดี๋ยวมาดูนะฮะโตโย โอ้โหยางใหม่ นี่รู้สึกยางปียี่สิบสอง ยี่สิบสามเลยนะฮะเนี่ยใหม่กริบนะครับ ก็เซตนี้นะครับไม่แพงครับ รู้สึกว่าสี่ล้อพร้อมยางสี่เส้น จะอยู่หลักประมาณ สองหมื่น อยู่แค่เนี้ยครับผมสี่ล้อพร้อมยางใหม่นะ ไม่ได้ยางเก่านะครับนะฮะบอกก่อนแล้วก็ยางเป็นยี่ห้อด้วยยางแบรนด์นะครับ ไม่ใช่ยางจีน ปกติไปซื้อยางเปล่าสี่เส้นเนี่ยจะอยู่ประมาณเส้นละ เจ็ดพันห้าร้อย ยางเปล่าสี่เส้นก็อยู่ประมาณ สามหมื่น บาท แต่ที่นี่เราขายทั้งล้อและยางในราคาประมาณ สองหมื่น บาทครับ นั่นแหละฟังไม่ผิดนะครับนะทั้งล้อทั้งยางเลยนะฮะสี่ล้อพร้อมยางแบบนี้เลยนะฮะถ้าต้องการอย่างไรหรือรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาคุยกันได้นะครับ ยินดีให้บริการต่างจังหวัดเราก็จัดส่งให้ ล้อเก่าเราก็รับเทิร์นบัตรเครดิตเราก็รับนะครับผ่อนได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ